ประมาณวิวเฮ้ย
บัต
ประมาณวิวเฮ้ยยศวิววัน
โอ้เจริญบัต
บัตตังอะไรเลย
ยัง วันนี้เล่นจะมืดเลยครับวันนี้ ชักยาวครับวันนี้ชักยาว ไปกลับเกือบ20 กิโลครับวันนี้ วิ่ง5 คันครับได้คนละ10 กว่าเที่ยวครับ10 เที่ยว10 เที่ยวพอดีครับไม่ถึง10 กว่าเที่ยวครับ10 เที่ยว เออ เดินหน้าใหม่มั่งเดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อันตรายครับ ต้องช่วยดูกันครับ ติดคลองครับนี่ลึกมาก ชิดฝั่งนี้หน่อยวะเอ้ยชิดฝั่งนี้หน่อย
อ๋อ
พอ ต้องเปิดไฟหลีวิ่งแล้วครับ เหลืออีก3 คัน โอ้ยเสียได้เลี้ยง
เฮียเอ้ยเฮียกาแฟมาเถอะ
ให้เฮียเลี้ยงไป
เฮ้ยหมดแล้ว
จอดคอยก่อน คอยกันก่อน
เราไปจอดยังไง
ต้องช่วยดูกันครับมืดแล้ว มาอีกแล้วสจ ถอยวัดถอยได้เนี่ยจ้ะ เปิดไฟมาทุกคันเลยครับมืด ดู ต้องจอดคอยดูกันครับ สจ พักผ่อนหลายวันครับวันนี้มาสู้เต็มที่ สู้เต็มที่สจ ชิดขวาไปเลยน้องชิดขวาไปเลยค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ
เดินหน้าหักซ้ายไปนิดนึง
ได้กี่เที่ยวน้อง ไม่ต้องส่ายหัว โอ้โนพักผ่อนหลายวันโน คอยนิดหน่อยแล้วเนาะคนมีความรักอยู่
ไอ้เหี้ยกี้บ้านรถเธอเนิบๆอ่ะ
เออก็มีสาวเนาะก็มีตุ๊กตาเนาะ
มันมีสาว รถเนิบๆอยู่
คอยอาเฮียหน่อย ขอเฮียกอฟอีกคันหนึ่งครับ รถอ้อยก็จะมาครับ
โดนปาดยังไม่เจอ
รถทำทางยังไม่เสร็จเลยครับ เดี๋ยวก่อนนนท์เดี๋ยวก่อนปัดนะเซนเดี๋ยว โอ้ โอ้มาเจอรถอ้อยพอดีครับ ทำทางให้รถอ้อยวิ่งเลยครับ โอ้โหสวยงามครับ อาเฮียเปิดไฟสูงเลยอาเฮียนี่ ไฟต่ำน้อยลูกวิ คันสุดท้ายครับเล่นจนมืดครับ
โอ้สัจจานายุ
โอ้ ช่างบ๊อบก็นี่ ไม่ไปซ่อมรถแล้วครับช่างบ๊อบนี่ โอ้อาเฮียเล่นที่มืดเลยครับอาเฮียเฮียก๊อฟครับเฮียก๊อฟ ที่รถโบเจเอเหรอวะ ชิดขวาไว้ลูกชิดขวาไว้หน่อยชิดขวาไว้หน่อยชิดขวาไว้ชิดขวาไปเลย ชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อย ต้องช่วยดูกันครับมืดแล้ว โอ้ งานเร่งด่วนครับ พรุ่งนี้มีงานต่อ
ลูกนี้อีกคนละ
ต้องเอาให้เสร็จวันนี้ครับ
เรื่องว่าตกเดี๋ยวนี้
จะมาตะมุนน้องๆ
โต
เปิด
เดี๋ยวรู้ตามตัวเองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจัด
ฝากติดตามด้วยครับ